เมื่อวานวันเด็กไม่มีงานวันเด็กเนาะ เฮ้ยรถเด็กอยู่ไหนวะมากเลยอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ มันไปแช่ตู้เย็นมาหรือเปล่า
อย่าอย่าเดา
หน้ารถอ่ะ น้องโลไปดันมันอ่ะไปนั่งตอนมันเอาขาตั้งลงก็เปล่า เลย
ยี่สิบเอ็ดองศา
เออน้องโลถามที่ดีอ่ะ เออเก่งเว้ย ยี่สิบเอ็ดองศา โหหนาวกว่าเปิดแอร์ที่บ้านอีกอะ อ๋อลืมใส่นี่ อืม เข้ามาทางนี้เข้ามาทางนี้ ไหวไหม ลำเลนจักรยานเนี่ยไปเออ อย่าให้มันหมดแรงนี่ ไม่ไหว ถ่ายรูปไป อืม นี่ ปั่นแซงไปดิ เพื่อน้องโลจอดลงเกมมองไม่เห็นหนีไปเลยหลบเก้าอี้ออกมา เออไปนอนเต็มถนนเลย เฮ้ยเริ่มแย่งอะไรกันเนาะ อย่าปั่นกลางถนนมาปั่นอยู่ในนี้ในกรอบสีขาวนี่เออ ไหนแม้มันออกถนนแล้วน่ะ กลับเลยเปล่า กลับรถเลย เอออย่าให้รอบขามันตก นะขึ้นเนินก็ลงแล้วไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาพักนี้ก็ได้อะ จอด ขาเปี้ยเลยอะ หน้าไง
Falling, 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 falling for your love, your love. Yeah, I'm flying. I'm falling, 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 falling for your love, for your love, for your love.